สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมา ลองที่ Sleeper ว่ามี การ drop ที่เปลี่ยนแปลงไหมไหมดีขึ้นไหม โดยทั่วไปเนี่ยครึ่งชั่วโมงของ Sleeper เนี่ยถ้า เวลไม่ห่างนะ ต้องบอกว่าในเกมนี้มีการเวลห่างด้วยนะครับ การ drop ก็จะลดลงด้วยนะครับ เวลห่างกันเกินสิบห้าเวล drop ลดต่ำสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเนี่ยตอนนี้เลเวลห่างกันแล้วเกินสิบห้าเลเวลนะครับ เพราะว่ามอน Sleeper เนี่ยเลเวลรู้สึกจะแปดสิบเอ็ดนะครับแปดสิบเอ็ดผมเนี่ยเลเวลเก้าสิบเจ็ดแล้ว มันห่างเกินสิบห้าเวลแล้ว เพราะฉะนั้นอัตราการ drop จะลดลงนะครับ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่กดกราฟอะไรนะ มันก็ ไม่ต้องหวังเรื่องอัตราการ drop แต่ว่าจากที่มาลองดูครึ่งชั่วโมงแรกที่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ก็อัตราการ drop ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังโอเคอยู่ในระดับของเขานะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าระดับก่อนเนี่ยก็มาฟาร์มดูก็อยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ประมาณได้หิน ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ก้อนนะครับ ยี่หินใหญ่นะ มันก็ประมาณเนี้ยไม่เยอะนะครับ กำไรอยู่ ห้าหมื่น ถึงแสนหนึ่ง เพียงแต่ว่าถ้าเรามาในระดับที่มันเลเวลใกล้เคียงกันเนี่ย อาจจะได้มากกว่านั้นนะครับ อาจจะได้มากกว่านั้น แล้วก็ไม่ต้องกดกัมนะครับ ถ้าคนกดกัมด้วยก็ควรจะเป็นสายที่ฆ่าได้เร็วกว่านี้ ก็จะมีนะครับพวกกดกัมแล้วมาหาหินเนี่ย เคยเจออยู่นะครับ ในช่วงที่กำลังฮอตๆนะครับ เอาหอกมายิงตบปุ้มปุ้มปุ้มตายแล้วก็ไปไปไปเนี่ย เก็บแต่หินใหญ่อย่างเดียว มันก็โอเคครับว่าบางทีกัมหนึ่งเขาได้เป็นร้อยนะครับ ได้เป็นร้อยก้อน น้ำหนักบรรทุกด้วยนะ ถ้าได้ร้อยก้อนต่อกรัมครึ่งชั่วโมงนี่มันก็เท่าไหร่วะ อ่า เพราะหนึ่งก้อนมัน สองพันห้า สิบก้อนสองหมื่น ร้อยก้อนก็สองแสนนะสองแสนครับ พูดถึงก็ยังไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มกำนะครับ ไม่คุ้มกำ แต่เคยเห็นคนเขานะ เข้ามา แต่ตอนนั้นกำมันอาจจะถูกนะกำมันอยู่ประมาณแสนถึงสองแสนนะ ตอนนั้นนะ ตอนนั้น ตอนนี้กำมันอยู่ที่สามแสนนะ ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้ม ถามว่าตรงไหนจะคุ้มล่ะ ก็พวกที่ ไปแมกมาไม่ไหว นะครับ มา อยากหาเงินชั่วโมงละแสนสองแสน แสนครึ่งแสนนะ โดยที่ไม่ต้องกดกำเนี่ย ก็ที่นี่คุ้มครับ ที่นี่คุ้มอยู่ ครึ่งชั่วโมงนะ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ประมาณสองแสน โดยประมาณนะ โดยประมาณ ส่วนใหญ่ผมใส่ผมก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับ ผมใส่มาก็ เป็นมีดธาตุนะครับ เป็นธาตุไฟนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นตัวพืชกับตัวธาตุดินนะครับ แล้วก็ใส่คลิปฮูกมาเล่นนะครับ สองข้างนะครับ ฮูกแดงฮูกฟ้านะครับ แล้วก็มีเพิ่มอัตราการ drop ก็จะมีตัวนี้ตัวเดียว เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการ drop นะครับ ที่เหลือก็ปกตินะครับ ชุดเอาไว้ รีเลือดนะครับ เวลาตี monster หนึ่งตัวก็ได้เลือดคืน ผ้าคลุมนี้ก็เป็นผ้าคลุมที่ทำให้ตีธาตุดินแรงขึ้นนะครับ ไม่มีอะไร ผ้าคลุมของนิ่งไฟนั่นเองนะ drop นะ ตีธาตุดินแรงขึ้น สิบห้าหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ฮะ อี เอ็กซ์ พี สิบห้า เอาห้าเองนะ แล้วก็ critical บวก อ๋อ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็ตีสัตว์แล้วก็พืชแรงขึ้นนะครับ critical critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จะครบ ขาดที่เท่าไหร่เนี่ย ขาดอีกสามนาทีนะครับ ก็ได้มา ยี่สิบเจ็ด ก้อน แล้วก็ได้เอ่อโอลิเล็กมา ที่เหลือไม่มีอะไร ที่เหลือขยะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีเอ่อทรายอันนึงที่พอจะขายได้ เพราะว่าคนเขาเอาไปทำ quest ได้นะครับ ก็ราคายัง <coughs> เหมือนเดิม เลยผมตกใจนึกว่า มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนกับที่ ดันป่านะครับ ดันป่า เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย <coughs> สเลด เมื่อก่อนเห็นบอร์ดมันเยอะเหลือเกิน แต่ตอนนี้เห็นบอร์ดมันหายเลยสงสัยว่ามันมีอัตราการ drop เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า หรือว่า จี เอ็ม เข้ามาเร่งที่นี่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่บอร์ดเดินกันโอ้โหให้ควักเลยอะเดินมากเลย แต่ตอนนี้บอร์ดมันไปเดินอยู่นู่นนะครับ ไปเดินอยู่ที่ปิโกะ ผมยังไม่ได้ผ่านไปปิโกะเลยผมเลยไม่รู้ว่า ณตอนนี้ปิโกะยังคึกคักเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่เมื่อวานวันนี้ถ่ายคลิปไปลงดันป่านะเพิ่งลอง ต้องบอกเลยว่านรกมาก ลงทุนไปร่วมสองล้านสี่แสน เพื่อที่จะไปทดสอบดันป่า เห็นเขาว่ามันได้ร่วมล้านครึ่งชั่วโมง ในคลิปตัวไหนไม่รู้ไปดูมา ไปลองมานี่ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งแสน สาหัสแล้ว โอ้ มันก็มีตัวดอกไม้ ก็มีดอกไม้นะครับ ขายได้สามร้อย เอาไปขายใน อีเดนนะครับ เพราะว่าเขาส่ง quest กัน แล้วก็ตัว ทรายแท็บ มันเรียกว่าทรายอะไรอันหนึ่งนะครับ ก็สามารถขายได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเอาไป quest ได้นะครับ quest ได้ ทรายตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ขายอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน นะ เท่าที่เห็นนะครับ เห็นรับอยู่ สี่ร้อย นะครับ แต่เห็นว่าข้างในเขาขายกันอยู่ประมาณ พันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ มันก็มีราคาอยู่ แต่ไปขายในอีเดนนะครับ เพราะว่าเขาส่ง quest กันอะไรพวกนี้นะ ส่วนทราย เอ่อ หินใหญ่เนี่ย เขาก็จะเอาไปแยกขายก็ได้ ถ้าเราขี้เกียจแยกเราก็ มีคนรับนะครับ แต่เขาจะรับอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย แต่ถ้าเราไปแปรรูปเนี่ย หินมันอาจจะขึ้นราคากลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นะครับ ถ้าเรา ไม่รีบก็ไปแยกเองนะครับ ถ้าแยกธาตุเป็น ถ้าเรารีบร้อนแล้วก็ไม่คิดว่าไม่ไม่เอ่อเดือดร้อนกับเงินที่หายไปก็โยนได้เลย เพราะว่ามีรับอยู่ประจำนะครับ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย ก็มี โอ้จะหมดเวลานะครับ เดี๋ยวหมดเวลาแล้วก็พอนะครับ ตัวคร่าวๆนะ อีกรอบนึงเดี๋ยวจะไปนู่นนะไปดูเค้กนี่คราวที่แล้วจำได้อยู่ เคยไปแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ว่าจะลองไปดู มาได้ประมาณสองแสนนะคราวที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ้เค้กเอยกระจกเอยที่ตัวอะไรอะบอสมังกรสามหัว ทำทำ quest ไว้แล้ว นานแล้ว แต่เคยลองไปแล้วรู้สึกมันไม่คุ้ม บางทีจังหวะคนก็เยอะนะครับ ก็เลยไม่ได้ไป โอเค ครบแล้ว ครบแล้ว อ้าวสามห้าเลยเหรอ มันเมื่อกี้ ผมได้จากขโมยด้วยนะ แม้ว่ามันจะ drop เอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ผมไม่ได้กดกัมไม่ได้กดคูณนะครับ แต่ได้จากขโมยด้วย ก็เลยอาจจะดูดีขึ้นนิดนึง นิดนึงนะครับ แต่ถ้าคนมาในช่วงเลเวลใกล้กันนะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในเลเวลใกล้กันก็จะมี เอ่อ มันเลเวลอยู่สามเอ็ดนะครับ ถ้าเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เลเวลต้องไม่ห่างนะครับ จะ จะ จะต่ำกว่าหรือสูงกว่าไม่เกินสามเลเวลเนี่ยได้ร้อยนะครับ ที่เหลือมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย และต่ำสุดคือห่างกันเกิน สิบห้า เลเวลนะครับ ก็จะลดโอกาสการ drop นะครับ และเปอร์เซ็นต์ในประสบการณ์ด้วย โอกาสการ drop ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ นี่คือ sleep นะครับ sleep ที่เขาเรียกกันนะครับ sleep คราวนี้ไปดูเรื่องของราคาสิครับ อ้าวคลิปฮูกนะครับ คลิปฮูกมันมีโอกาสที่จะ ถ้าใส่ทั้งสองข้างนะครับ ฮูกฟ้าฮูกแดงนะ ผมเรียกฮูกฟ้าฮูกแดง อ่า มันจะมีโอกาสที่จะออก skill นะครับ อ่า เนี่ย อยากจะไปมันก็มาล่อตาล่อใจ โอเค ไปมันจะมีในอีเดนเนี่ยจะมีขายนะ เดี๋ยวไปดูในอีเดนนะครับ ไอ้พวกที่เขาขาย เอ่อ ทรายนะครับ ทราย ผมไม่ค่อยทำเข้ามาขายนะครับ ก็เลยผ่านนะ เดี๋ยวจะดูทรายให้นะครับ ไอ้พวกดินนี่ในนี้เขาก็มีรับนะครับ เดี๋ยวดูว่ามีอยู่ในนี้ไหม โอลี่ผมก็มีนะครับ ขายพันหนึ่งกระจอกนะครับ ส่วนใหญ่เอาไปรวมกันแล้วขายตัวใหญ่มันน่าจะไม่ได้แดกหมื่นนะครับ ดินนะครับ อันนี้รับ สองพันสามร้อย นะ โดยประมาณนะอยู่ประมาณนี้ดินนะครับ อ่า สมมุติว่าผมถ้าผมโยนดินไป ได้เท่าไหร่ ได้แปดหมื่นนะครับ สมมตินะ ดินแปดหมื่น แล้วก็จะมี เอ่อ ตัวทรายนะครับ ตัวทรายมันขายได้นะ เห็นเขาคนนี้ขายอยู่ แต่รับไม่มีนะ มี มี แต่ว่ามันรับถูกนะครับ มันรับถูก รับอยู่สี่ล้าน เอ้ย สี่ สี่ร้อย ในนี้มันขายกันร่วม เอ่อ มาทุกอาชีพ โอเค ว่าจะหามัฟมาใส่ตอนนั้นหาไม่ได้ เอาไปใส่ เพิ่มตีน้ำตอนที่ไปลงตีน้ำ จะไปอยู่แถวเนี้ย ไปไหน นี่นะครับ ประมาณพันห้านะครับ ขายได้นะ พันถึงพันห้าโดยประมาณนะ เพราะในนี้เขาขายกัน เขาชนราคากันอยู่หลายคน อันนี้พันหนึ่งพันหนึ่งนะครับ ประมาณพันถึงพันห้าเท่าที่ผมเห็นนะ ไม่ต่ำกว่านี้ในการขาย แต่ว่าอาจจะถูกกว่านี้ถ้าเขารับนะครับ ถ้าเขารับนะครับ อันนี้โอ้โห เก้าร้อยชิ้นนะครับ เมื่อกี้ชิ้นละพันนะ ชิ้นละพันใช่ป่ะ ชิ้นละพัน อันนี้เจ็ดร้อยชิ้น ชิ้นละพัน เจ็ดพัน เจ็ดหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นบวกกับเมื่อกี้แปดหมื่น ก็แสนห้า ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ แสนห้า แต่ว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไง ไม่ต้องกดกัมนะครับ มันก็โอเคอยู่ แล้วก็ขยะอื่นนะ ขยะอื่น ถ้าเราใช้ ดี ซี นะ ต้นไม้อันนี้ขายได้ลืมคิดราคานี้ อันนี้ไม่มีนะครับ ขายได้เลยนะ อันนี้เหมือนกัน ไม่เห็นใครเขาเขารับนะ ถ้าผมพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะ ขายได้อีกประมาณหมื่นหนึ่งนะ ก็อันนี้ เมื่อกี้แสนห้าแสนหกนะครับ ไม่ได้ ดี ซี นะ ให้ดูโดยประมาณนะครับ อ่า ไม่มีอะไรละ อันนี้รวมเป็นอีกหนึ่งก้อน หนึ่งก้อนมันน่าจะประมาณสองหมื่นนะ สองหมื่นนะครับ มันมีโอกาสได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวทรายมัน drop นะครับ อาจจะได้ประมาณสามก้อนสี่ก้อนครึ่งชั่วโมงได้ประมาณนี้ไม่เยอะ อันนี้ก็ตีสักหมื่นหนึ่ง สองหมื่นนะครับ เมื่อกี้หมื่นห้าหมื่นแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนแปด แล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้ไม่เยอะครับ อันนี้ประมาณสามถึงห้าร้อย ตีสักสามร้อย สามร้อย สามพัน เอ่อ เก้าพัน หกพันสิ ไม่ถึงเก้าพัน ก็ตีสักประมาณแสนหกแสนเจ็ดครับ ประมาณนี้ ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะ สำหรับ เอ่อ โอกาสการ drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยไหม ไม่น้อยครับ ไม่น้อย แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าการไปเน้นที่เราจะฟาร์มอย่างเดียวเนี่ย ไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะ ถ้าเรา เอ่อ มีทั้งทางอื่นนะครับ ไปที่ไอ้เจ้าลูกไฟคุ้มกว่านะ แรงขึ้นกว่า ไอ้เจ้าลูกไฟที่อยู่ใน เอ่อ ไหนวะ อืม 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 ไม่ใช่เซนนี้ เซนนี้ นี่ มาครับ ลูกไฟในนี้น่าจะคุ้มกว่า น่าจะคุ้มกว่านะครับ เลเวลในระดับใกล้เคียงกันด้วยนะ แปดสิบ ไอ้เจ้าไซแมนเนี่ย แปดสิบเอ็ด นะครับ แต่ในนี้เนี่ยมัน อ่า แปดสิบห้า แต่ว่า ในดันนี้ไม่ต้องทำนะ มันต้องเป็นดันนี่นู่นนะ อ่า ดันเกาะโคโมโดหรือเปล่า เกาะที่เข้าไปหาหนังทำดาบดูดเลือด ต้องทำ quest แต่ในนี้ไม่ต้องทำ quest เท่าเท่าที่ผมจำได้ เข้าได้เลย มันมีโอกาส drop โอริเล็ก และก็อีลูใหญ่ค่อนข้างสูง นะครับ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยมีโอกาสได้ถึง โอริใหญ่เนี่ย ยี่สิบสามสิบ ก้อนนะครับ สำหรับผมนะ เพราะผมขโมยด้วยนะครับ steal ด้วย สำหรับอา อาชีพอื่น ไม่ steal เนี่ยโอกาส drop ก็อาจจะลดลงนะครับ ลดลง แล้วก็โอริอะไรเงี้ย โอเค โอเคอยู่ เดี๋ยวว่างๆจะไปอีกที เคยไปแล้วล่ะ ก็ไปหลายรอบไปแล้วนะ <laughs> จำไม่ได้ ไปหลายรอบแล้ว โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ สำหรับการล่าที่ อ่า steal sleep sleep steal อะไร sleep ยัง drop ดีเหมือนเดิม ขนลุกเลยเมื่อไป ดันน้ำนึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงการ drop กันเหมือนกันหมด มันเลยอยากไปดูนะครับ สรุปแล้วยัง drop ดีเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า อ่า มัน drop ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ มัน drop ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่าครึ่งชั่วโมงได้ประมาณแสนถึงแสนห้านี่ก็โอเคอยู่นะ ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีความพร้อม แต่ก็อยากได้เงินนะครับ ก็โอเคอยู่นะ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ